ไม่ทัน
Recording
เออกำลังอัดอยู่นะ
ไปเลย
ดี พีไอ เท่าไหร่
เรื่องเขาตามมา
มันใส่ ดี พี ไอ โคตรต่ำเลยทุกอย่าง
สี่ร้อยไปเลยเราเราจะลุยกันเลยที่
โฮมอโลน
มาโอน
เฮ้ยมันมีสี่ part เลยเหรอ
ไอออน
มันเสียเงินมันเสียเงิน
พวกเนี่ยนะมันสิเด้งไปหนักว่าแล้ว
<laughs>
<laughs> ไปครับลุย Let's go
มึงสิพัดลม
ใส่นี่เออ
ตึงละตึงละ
มาแล้วครับอยู่บ้านคนเดียว
อันนี้อันนี้หันเข่ากันกันนะ
ตึงละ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 
เออ
ไม่แบบขาข้างหนึ่งสอดกันมาเลยอยู่บ้านคนเดียว <laughs> I just want to push this up แปลดิ
ไม่แปลอ่ะ
This is called page
I don't even know where to start ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เลยว่าจะเริ่มยังไง
X Q
Excuse เปิด
มาแล้ว
อ่า
เอ้ยนาฬิกาปลุกนาฬิกาปลุก
มันคือเป็นเครื่องเสือมา
เออ
ก็เอา cursor มาอ๋อ
อ้าวอ๋อแชทของมามิกับมิซันออลิเวอร์
เดี๋ยวนะกูเปิดเสียงไม่ลดเสียง
ไม่รู้กาปลุกแม่งยังดังเลยวะ
โออ่านเหรอได้มันตามสอนเลย
เดี๋ยวลูก ลูกอ๋อเงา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 อ๋อ
งานอะไรดีมากแล้วนะ
ตกใจเหี้ย Yeah crap I totally forgot problem gonna tonight
ไม่เป็นไรแล้วทำไมจอมันสั่นจอครับเห็นปะ
มันเป็นนี่ไงมันเบลอเบลอมันเบลอ
อ๋ออย่า
อ่ะ
อ๋อบานใช่เหรอ
อืมอ่านต่อ <laughs> โอ้ยเหี้ยไม่อ่ะเฮ้ย
มึงเล่นป่านเกม เอฟ พี เอส ไม่เหรอ
อ๋อเทรดไงเทรดเทรดเทรด
มาเป็นเบอร์สอง
เดี๋ยวจอนึกว่าเกมนึกว่าผีออกมานอกจอ
เฮ้ยโอ้ยรถแมคโคร
กูนึกว่าง่วงเมื่อกี้
เร็วเกิน
<laughs> เฮ้ยกำลังจะขับรถเปิดไฟเบิดบ้านเลยเหรอ
เมื่อกี้สังเกตเลยกูนึกว่าควายแลน
เอ้ยมันกูอยากปรับคือซื้อเมาไอ้ซ่าคนเนี่ยเมาในเกมเกมสตอรี่บ้านแม่งแล้วชิบหายไอ้เหี้ยเอ้า
อ๋อ
ทำการบ้านไงการบ้านการบ้าน
อ๋อ อุ้ยอะไรอยากดูไอ้ที่แท้ฉันไม่มีการบ้านในคืนนี้หรอกแต่ว่า
ไม่ไม่ไม่ไอดิดกูมีการบ้าน
เอาเหรอ
มีการบ้านที่ต้องทำ
อ๋อมันเป็นฟิว
ดิดมามันดิด
อีอี something first อ่ะ
เออแต่ว่าฉันอยากกินอะไรสักอย่างก่อนเริ่มอย่างอย่างแรกอะแม่งบอกสลับกันซับไปซับมา
แนมเห็นบ่อยแนมบ่เห็นวะตาบ่ดีแล้ว
เดี๋ยวพอดีเพิ่มแสงอะไรนะ
ตาบอกโอ
โอ้ จ้าโอ้ว้า
้ <laughs>
ตาแตก
กูรู้สึกอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโซดาเหรียญไล่บ่
อุ้ยอุ้ยบักอุ้ยบักบักบัก
เหรียญไล่เหรียญไล่
อุ้ยมามี
วาง
โอ้โหไปเลยเมซอนคุณแม่รักมา
No need to order anything
แม่ไม่ แม่ต้องการจะสั่งอะไรสักอย่างใช่ไหมลูก
ไม่ไม่อยากสั่งอะไรเพิ่มใช่ไหม
Already met you Lasagna ลาลาลาไซน่า
ลาส ลาเซก
ลาซานญ่า
ลาซานญ่า
ลาเซก
ไอ้เหี้ยลาซานญ่า
ลาแซกนะ
ไปดูช่องฟีด
เออ
ในโซนนี้
ลูกลูกอยากจะทำลาซานญ่าในตอนเช้าหรือเปล่าลูก ไปเบิ่งใน
ทำลาซานญ่ากินตอนเช้าก็ได้นะไปดูในช่องฟรีซสิ
ไปเบิ่ง
ตู้เย็นตู้เย็นเออ
เออตู้เย็น
ตู้เย็น
มันเป็นตัวย่อปะบ่แม่น
รอ
อิหยังบุ
เช็ค the fridge
ตู้เย็นแหละ
ตู้เย็น
เฮ้ยเหี้ยห้องครับ Don't ask me why but I went style to my เพราะว่าอันนี้ห้องพ่อแม่
Straight my parent room
ทำไมดิ
Straight my parent
อ้าวโอ้โฮ
เสียงอะไรวะเหมือนเสียงเนี่ยเสียงตีน
เข้าห้องน้ำไม่เปิดเลยมั้ง
อะไรเมาแม่งมมีเสียงมีมึงจะได้
บ่มัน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 อันนี้ไงมันกดคลิกเปิด
มึงรู้ปะ
มันเป็นหยังเป็น Mechanical โอเค
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นั่นแต่ที่ห้องรับบาน
อ๋อ เฮ้ยงัวงัวงัว
งัว
<chuckles>
กูตาพอดีกูเนี่ยไม่เห็นไอ้เหี้ยกูเห็นงัว
มันบอกว่าเราหิวมันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเช็กบ้านก่อนโอ้โฮกด shift แล่นไปเลยครับทีนี้ห้องโอ้โฮไฟไหม้ตาแทบบอดอันนี้ห้องนั่งเล่น
มึง ปากชื่อบอสอีก
มัน background มันสว่างไง
หมายถึงอะไรวะ
บ้านเราอะเออ
บ้านเขา
<chuckles> อุ๊ยเสียงเหี้ยเป็นตาย้านอยู่บ้านผู้เดียวเด็กอายุสิบสี่ที่อยู่บ้านคนเดียวแล้วอะไรอะ
เนี่ยบ่เห็นเหรอ
What is why is fucking back ตัวอะไร
ไอ้เหี้ยแกมมายังเหี้ยเลย
อุ๊ยเหี้ยแม่ง
อ๋อออกนั้นบอก
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงงูไอ้สามคันเดียวกันเลย Control C Control V ไอ้
เมื่อแต่เดียวกัน
<chuckles> อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ยอ้ายบ่เคยเบิ่งภาคนี้อ้ายบ่เคยเบิ่งภาคแรก
ใช่เหรอ
เอออุ๊ยชิบหาย <chuckles> ผ่านครับเราจะไปกินข้าวเช้าเอ๊ยข้าวข้าวแลงกันนี่ไง
สวยจังหน่อยโทรศัพท์โทรมาแล้วพอดีตื่นโทรศัพท์
อุ๊ย
ตกใจตกสิ
ลาสัญญา
ลาลาลาแซกนา
เฮ้ยกดกด
นั่นไง
control ก็ได้นี่บ่
เออเรามีลาแซกนา
Food was cool แม่งโคตรเย็นเลยสัส
โคตรเท่
เอาเอามาเปิดนะญาติเขาเลยเหรอ <chuckles>
ฟูดฟูดวอสโค
Bio Juice เฮ้ยงัวแล่นผ่านเฮ้ยมันคนรถคันเดียวกันขับผ่านสี่รอบแล้วนะเฮ้ย
เออ
อ๋อเสียงตู้เย็นเหรอ
เสียงเสียงเหมือนคนเปิดประตู
บ่เสียงหือโอ้โฮ
ตื่นแมงทุกอย่าง
For go กกอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟ
โกฟิช
Go fish ท็อปท็อป
ก็เกี่ยวอะไร
เฮ้ยโอ้อาหารนี่มันสุดยอดเลยแล้วก็ร้อนมากเลยนะฉันชอบดูทีวีตอนกินอะนะเฮ้ยเออถึงแล้ว
ไม่ชอบกินทีวีตอนดูเหรอ
<chuckles> พีอ๋ออ๋อ cutscene
ฮะไม่ต้องกินอ่ะกินเอาไป
I like watching ที วี while I เอตอนชอบเบิ่งทีวีตอนฉันกินอะนะเปิดทีวีก่อนเหรอ อุ๊ยเหี้ยสาตกใจทีวีแตกเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ๋ออันนี้หมอที่ทำมันคนไอ้เหี้ยโอ้ยอร่อยมากเลยอะ
กระโดดเลยกระโดด
โอ้โหสี่คำหมด <laughs> สี่สี่คำหมดถ้วยอะครับอุ๊ยอ๋อทีวีเหรออ้อฉันว่าฉันมีความรู้สึกที่จะอ่านไม่ทันครับ <laughs>
ไอฟิวอ่านไม่ทัน
นี่
เฮ้ย
ปิดแม่งเลยเป็นตาย้านโพด
<laughs>
เหี้ยอ้าวมิส Oliver ทักมา
เมสันโอลิเวอร์โอลิเวอร์ไซ
อ๋อ
เมสันทั้ง
โอ้เท่มากแม่ <laughs> โอ้เยี่ยมเลยแม่
I can't promise
เฮ้ยพวกเรากำลังจะไปแล้วนะ
อ่า
To call it off man It off man จริงเหรอ
something just come up
It off man It off man
call it off man
It off man
ฮะ I gonna have to call it off เดี๋ยวเดี๋ยว
Call it off man
โทร
Something just came up
เออ but you gotta come to Jessica
tomorrow
เขา
ทูมอโร่เลย
ก็แปลบ่ออกไหมพวกเรากำลังจะไปเอ่อ Call it off man มามาทางไป
ลามาเลย
คือมันบอกว่ามันจะไปบ้านเนี่ยเจสสิก้าพรุ่งนี้
อ๋อไปบ้านเจสสิก้าเหรอ
นะมันหนี
ไอ้เหี้ยไอ้พวกเวรอ๋อ
ได้
สาเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้เลื่อนไปแล้วเนี่ย
อ๋อ I'm sorry ไหม
อ้าวฝน ตกฝนตกฝนตกมึง
Got to see you โอ้ย้โอ้เอ้าขอโทษนะไมค์เราชื่อไมค์นะ
โอ
<laughs> เพิ่งรู้ชื่อไอ้เหี้ย Got to see you tomorrow ไว้เจอกันใหม่นะไมค์วันหน้านะอย่าลืม Chem to Chem คืออะไรวะ
บายสุด
แสลงว่ะ
แรงเหรอ
เคมีอ๋ออย่าลืมการบ้านนะเพื่อนเออไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าลืมทำการบ้านนะ
อ๋อวิชาเคมี
came
โต
came to
โตโต
มันเข้าโบอ่ะ
เอ้ยชิลเพื่อนเอาดูดออกูดชิล
โอ้
bro ไม่เป็นไรสบาย baby <laughs> ยังเกาะอาจจะ
ไม่อะไอไอโดตัวนี้มันหมายถึงว่าแต่อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะ
บอก
อ่ะแต่อย่าลืมแต่อย่าลืม
อะไร อ๋อนี่ป่ะ
มันเหมือนเป็นคำตามถ่ายแต่มันมันบอทโจ
อ๋อ
อ๋อ
เออฉันว่า just go back to bed after chem อ๋อฉันฉันว่าฉันจะอาจจะไปนอนหลังจากทำเคมีเสร็จนะเพื่อน
อ่าตัดสาระออก
เออปัญญาอ่อนเบิดเอา
เอาแต่ เอาแต่ออกทำฮา
เอาปัญญาอ่อน
อุ้ยเอ้าไม่ได้เปิดอีกตอนแรกไม่เปิดวะเปิดเปิดดิ
เปิดที่
เปิด
เปิดเข้าเห็นมั่ว
เฮียมัว
เห็นงัว <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> ทำการบ้านแม่งเลย
เปิดงัวบ่เศร้าเลยสัส
<laughs> งัวแดงพร้อมนะแม่ง อ้าว อ้าว เที่ยงคืนครึ่ง
เที่ยงคืนสามสิบแปด
แม่ง Homework อ้าวอ่านไม่ทัน
ผมก็จะบอกว่าเที่ยงสามสิบแปด
<chuckles> I got do with homework for the day It about ไม่ทัน ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> เฮ้ย มามัมโทรเฮ้ย Don't stay up too late นะ นายเป็นเด็กนะ baby อย่าให้ได้ยินจากคุณพอลล่านะว่านี่กี่โมงแล้วอะลูกยังไม่นอนอีกเหรอ
เออ มันพลายอะไรแบบอันนี้วะ
เดี๋ยวนอนกับแม่ <chuckles> ต้องกินหมูกรอบก่อน <chuckles> กดอย่างเดียวกด M
ซีวะ
บ่แม่นมันเป็นเพราะอะไร
กดจีเปล่า
คอนโทรล
ขอโทษ
นะครับอะฮะไปนอน
ไม่ใช่
กดซีกด
Control Control นั่งนอน
ลาลาตาลา
นอนเลยเที่ยงคืนครึ่ง โอ้ เอฟ พี เอส ดับโหลดผี อ้าว ตีหนึ่งสิบหกไอ้เหี้ย
ตีหนึ่ง
I got up to get some water โอ้ยฉันหิวน้ำ ฉันหิวน้ำ เอ้าไผเอ้าไผปิดไฟเอ้า เฮ้ยไผไอ้ไผ ตีหนึ่งนี่บ่ โอ
ไอ้มีควาย้แลนด์อยู่ไอ้มีงัวแลนด์
อย่างกับตี
เออเออพวกนี้
อย่างกับทุ่มครึ่ง
มันมีงัวแลนด์แล้ว
งัวนอนอ่ะ
เสียงนาฬิกา
บ่ไปกินนี่ มันเสียงกลางเลย ไฟอะไรอะ
เออวะ
<chuckles> แต่มันมีไฟ The fuck
ไฟผี
เสียงอะไร
บิวเหรอตีบิวเหรอ
เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวลงมา
ตีแล้ว
อุ้ย
โอ้โหสว่างก็ตอนทุ่มหกโมงแลงอยู่เลยสัส
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยมันบ่บิวแล้วอ่ะ
มึงออกไปแล้วจะไปอยู่เรา มึงไปดิ
กินน้ำ
<laughs> กินหา ไอ้เหี้ยเอียงคอเลย
เออซองนี่
เหมือน
หาประตูไม่ใครวะ
No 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 ไม่ไม่
หลังบ้านติดหรอ
นี่อะไรอ่ะ อ๋อกระจกไอ้เหี้ยตกใจ ตีหนึ่งก็จะกินน้ำน้ำอยู่ในตู้เย็น อุ้ยเหี้ยเอ้ย
อุ้ย
สัตว์พี่กล้องเนี่ยให้ไปเลยนะกูบอกเลยน้ำ
<laughs> ตกใจ
กินดิ
เทใส่แก้วต้องเทใส่แก้วกันเราอยาก
อย่าง
ก็กดคลิกซ้ายกินไหม
อุ๊ย
อุ้ย
โอ้โอ้
โอ้ โลก
โอ้ยโอ้ย
กินน้ำ
เมีย <chuckles> เปิดแบก
<laughs>
ฮะ อะไรอะ
Intro เป็นเกม เอ พี เอส นะอย่าลืม
เฮ้ยไม่กินไม่คลิกเลย
Intro เป็นเกม เอ พี เอส นะอย่าลืม
แม่งกินจนฉี่แตกแล้ว
ปิดปิดเอ้ยมึงเปิดปิดเปิดปิดดิ
กูจะทิ้งขวดน้ำนี่
วางดิ
ก็กูตีนี่ไงอ่าเจ็บ
เออเปิดปิดเปิดปิดดิเปิดปิดเปิดปิดตู้เย็น
เดี๋ยวนะ
เปิดปิดเปิดปิด
โอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนักหัวชิบหายเลย
ไปคิดดริงดริง
คนหน้าคนนั้น
เล็บไลท์เล็บไลท์
ไล่กับขวาไง
กินอย่างขวดน้ำก็ญี่ปุ่น
เอากดจีไปโยน
อ๋อ
บัก
โยนไป
บักโอ้ยโยนหน้าต่างเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
บันไดก็ขึ้นช้าๆไอ้เหี้ย
มาได้เรื่อยมาได้เรื่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปิดได้ นอนห้องแม่ได้ไหมอะกลัวแล้วอะ
เลยนอนเลย
ไม่ได้หรอ ไปแล้วกดแลนได้ เฮ้ยมีแลนเหรอ
มันคือวิ่งได้
เฮ้ยแลนได้แล้ว
หนีได้หนีได้แล้ว
มันคือวิ่งได้
มันพอไหมมึงหนีแล้ว
เฮ้ยตอนแรกยังวิ่งไม่ได้เลยไอ้สัส
มันพอให้มึงหนีแล้ว ปิดประตูดีๆนะ
แล้วแล้ว อะไรอ่ะเว้ยทักมาอย่างละแม่ โอ้ยโอ้ยวิทยุไอ้
มึงเปิดทำไม
<laughs> เฮ้ย
อ๋อ
ไม่ แช่อยู่ที่ประตูอะลูก เพิ่งขึ้นมาเองนะแม่ อยู่ ลูกอยู่นั่งอยู่ลูก
แก๊ปว่ะ
ใครอะ
นอน นอน
เฮ้ยเบบี้เจอเบบี้ อ๋อ เอาแอบอุ้ยเฮียเอาแอบเอา
อยู่ไหนแหละ
เอา ออกออกยังไงออกออก
ไม่ต้องออกไม่ต้องออก
ต้องเขาต้องออกไปเปิดประตู
เอาไปเปิดประตูแล้วเหรอ
แอบ คิกดู ไผ่
ออกไปประตูไป
เนี่ยไอ้เคียเนี่ยมึงไผ่เนี่ยใส่ชุดคล้ายๆชุดหมีเลย
พาชุดหมี
ชุดมาคอดอะ
หนึ่งง่วงหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้ยกระจกกับเดินหน้าต่างเลย
อู้ไหลไหลไหล มา ขึ้นไปอ่านก่อน ขึ้นไปขึ้นไปอ่านก่อน
ไปอยู่ในห้องไปเลย
เฮ้ยไหลไหลไหล
โอ้พี่
เฮ้ย แม่ Where you get this เอารูปนี้มาจากใครอ่ะแม่พอลล่าส่งมาให้แม่ เอ่อเขาบอกว่า been
Keeping ไอ้ creeping ไอ้น่ากลัวขนลุกนะขนลุก
keeping มีอะไรไม่รู้ที่น่ากลัวอยู่บนตรงหน้าต่างลูก เดี๋ยวพวกเราจะเรียกตำรวจให้ลูกนะ ลูกยังเด็กนะ ปิดประตูล็อกทุกอย่างเลยนะลูก
เป็นลบ
แล้วก็ไปแอบอยู่ในอยู่ในห้องของลูกเองนะ Don't answer the door นะ อย่าตอบรับประตู อย่าเปิดประตูนะ Matter what he does ไม่รู้ ไปแล้ว
โรงแรมโรงแรม
โอ้ยเสียงเหี้ย จากข้างนอกห้องเลยสัตว์แอบจ้า โอ้ย
คิดไว้
แอบแล้วไม่เปิดประตูลงยังไม่ถึงพื้นเลยเหี้ยยังไม่ถึงชั้นล่างเลย
หลบอย่างเดียว ว่า
เออ
โทรศัพท์แม่เนี่ยเป็นตัวโทรศัพท์
ก็ต้องลงไปปะ
บอก
ในเรื่องไหม
เหรอ
เรื่องไหมถ้าตันลงไปปะ
เฮ้ย
ต้องถึงมา
อย่ากด spacebar เลยครับ
ตกหน้าต่างเอ้ยทุบหน้าต่างเหรออุ้ย
ไปเปิดประตู
อุ้ยอุ้ย
โจรเราได้กดกระดิ่งวะ
แม่แม่จ๋าตำรวจหรือเปล่า
ตำรวจต้องรีบใจเล่นดิ
แม่บอกเออว่ะไอ้พอลล่ามึงแจ้งตำรวจแจ้งตำรวจดี Do you hear her? It's Paula the door. Mom sorry honey. Everything gonna be alright.
คุณพลา
ได้ยินไหมพอลล่าอยู่ตรงประตูอะลูกเสียงพอลล่าแล้วลูกอยู่ตรงประตูอะแล้วก็ไอ้ยังไงไปแล้วขอโทษนะที่รักทุกอย่างจะโอเคนะดู baby
เนี่ยกูกูก็ไปเปิดมัน
พอลล่าไงเฮ้ยว้าวตลกมากมั้ง
พลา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 นี้ไปไป
ไปเลยเออไม่ใช่เปิดอ่ะ
กูไม่เปิด
เอา
อืมกูเป็นมา
เมาเมาเมาข้างเอาเอาเมาเอา
อ่ะกูจะเป็นมาต้อง
จะเปิดประตูให้เพราะว่า
เพื่อสอนนะมันแคมแล้วนะ
เปิดไฟแล้ว
หนีแคม
แม่งเลยกูไปดูแม่งเลยสักโอ้ยเฮ้ยเงา
คนอีเวนต์มันอันนี้พาพาพาวิ่งไหมเตรียมกำลังหัน
กำลังครับเข้า
มาแม่มาแม่
เข้าไปในห้อง
มากับไปห้องกระยานที่หมายเลย
ผ่านบอลผ่านบอล
แอดแอดตืดแอดแอดตืดตืด
มีคนมีคนอยู่ในห้องแม่ครับครับ คุณตำรวจคุณตำรวจ
เหรอ
ที่บอกว่าจะแจ้งตำรวจไงนี่ไง We are calling the police.
มันมาบอก มันมาแล้ว
ไฟอะไรอะ
ไป นะจบแล้วนะไง
ไอ้เกียงอุ้ย
วิธีเล่นคือจั่งซี้เหรอ
อ๋อ
มึงอย่าฟ้าวออกดิ
เออบอกบอกบอกไง
ไปเมืองนี้เปิดประตู
โอ้โห what a bug
อย่าฟ้าวออกดิเดี๋ยวมึงก็ตาย
ไม่ตายหรอกจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วมั้ง
เปิดไปเมืองนี้ตำรวจจะมาหรอวะหรือคนร้ายดีวะ
อุ้ยกลัว
มึงตาย
มันปิดประตูแล้วนะ
พุ่งใส่อยู่เด้อ
โอ้มี
อุ้ยอุ้ยจบแล้ว
โอเคจบแล้ว
เออโอเคจบแล้ว จบแล้วอะ
จุ๊บ
จบจบแล้วเพื่อนมันก็เตะเขาออกเกมแล้วเขาก็ต้องเข้ามาใหม่เราต้องมาบอกว่าจบแล้ว
เออ เออคือจบแล้วอะคือมันจบแล้วมันก็เตะออกเกมอะเตะ เออคือเหมือนกับมันตายอะมันตายมันก็ออกเกมไปเลยอะ
วัฒนธรรมร่วม
เอา
<chuckles>
ทำด้วย
เข้าใจ
คือแบบแม่ง จบ cutscene ดับปื๊ดเตะออกเกม เข้าเกมมาเพื่อบอกจบ จบแล้วไอ้สัตว์
ที่เย็นห้อง
ไม่ออกหน้าบ้านพร้อม
เอาเอาล้างบ้านเลยไหม